คันต่อไปครับพร้อมมาเลยครับมา มาครับมาครับ โอเค
ทีมต่อไปเป็นหนุ่มสาวหน้าใสจากรั้วจามจุรีครับ ที่ตั้งใจจะมาพิชิตแจ็คพอตไปให้กับคุณป้าของหนุ่มเบียร์ศศิพงศ์ซึ่งรถคันนี้เป็นรถคันแรกในชีวิตของคุณป้าซะด้วย แล้วหนุ่มเบียร์กับเดอะแก๊งจะทำได้หรือไม่ต้องไปตามเชียร์พวกเขากันครับ
แล้วเขามิดไปถึงไหนอ่ะโอ้ย
พันครับ
โอ้โหดูดิสภาพแบบเกือบอีกนิดเดียว
ครับ
แล้วแล้วคราบพวกนี้เนี่ยจะอยู่แบบเห็นชัดมากนะ
มันจะดูภายในรถนะครับ
เอาดูไปไหน
ภายในครับ
เปิดมามันจะมีตัวอะไรหึ่มออกมาเป็นฝุ่น ไม่ไม่หลายหลายคนนะต้องระวังนะเพราะว่าสิ่งที่มันหมักหมมมาอยู่ข้างในนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ว้าวโอ้โห ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลยครับไม่เหลืออะไร
นะ
ไม่เหลืออะไรเลยครับ
ดูดิ แล้วต้องมาเอาน้องหนิมออกไปอีกด้วยนะอะไรเต็มไปหมดเลยอะ
ครับ
ให้กำลังใจเรานะฮะท่านผู้ชมด้วยนะครับไม่ว่าใครจะเจอเจอน้ำท่วมหรือว่าหลายคนอาจจะเป็นเรื่องราวของตัวบ้านนะเราก็ผ่านมันมาแล้ว
ใช่ครับ
เราไปต่อไปของเราอะไรก็ลืมไปเราก็ไปข้างหน้าของเรานะฮะเราต้องไปคิดถึงเรื่องอนาคตละ
ครับ
เบียร์เล่นใช่ไหม
เบียร์เล่นครับ
เบียร์เล่นเอามาสามท่านมาใกล้ๆทางด้านนี้นะเออให้กล้องได้เห็นพวกเราด้วยนะแล้วปรึกษาหารืออย่าบังกันนะเอางั้นเบียร์มานี่เลยมา
ครับ
ชื่อเบียร์นะฮะแต่อย่าไปดื่มนะแอลกอฮอล์ก็ไม่สนับสนุนกัน
ชื่อเบียร์ครับ
มาสามคน
สามคน
ประสบการณ์เพียบ
ครับ
ใครดีสนใจใครเป็นพิเศษไหม
ผมชอบพี่กระแต
แล้วใครใครไม่ชอบบ้างล่ะ
ผมตามครับ
อ่ะงั้นเลือกเลย True Move H สามจี
ขอให้ได้สมใจขอให้ได้สมใจ
Plus อืม
ชูมุฟหนึ่งครับ
อ่าเราผิดหวังมาแล้วเนี่ยเราต้องสมใจบ้างสิพี่กระแตไหมเนี่ยเบอร์หนึ่งเนี้ยพี่กระแตเปิดมาเป็นแน่
ครับ
แน่ วันนี้หรือหลายๆครั้งนะชายหนุ่มเลือกถูกต้องหมดเลยนะเออเลือกพี่กระแตได้หมดเลยนะเอามามามาพี่กระแตมา
ใช่ครับ
หุยตะกี้พี่กระแตนี่ ที่ถูกเจ็ดใช่ไหม
เก้าเอ้ยเจ็ดใช่ค่ะมีแปด
เจ็ดนะเฮ้ยถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาผมแล้ว
อะไรนะคะ
บรรยากาศตะกี้เป็นไงลองถามดูดิ
เมื่อกี้หนูบอกเลยว่ารถสีน้ำเงินวันนี้มีโชคค่ะ
ขอให้สมพรปากเอากันให้ได้พร้อม
พร้อมครับ
เข้าประจำที่ อะไรจะเกิดครับท่านผู้ชม เอาให้ได้ มา คุณเบียร์ดูหนังไหม
อย่าเชื่อกันมากนะ
โอ้โหหนังต้องเป็นเพื่อนผม
ไม่เอาเหรอสามท่านดูหนังเยอะไหม เออพอได้
พอได้
หนังไทยหนังเทศดูหมดนะประมาณหนังเหนิงอะไรต่างๆติดตามพอสมควรนะข้อมูลจากเว็บไซต์
ไป
ไอ เอ็ม ดี บี ดอท คอม อัปเดตล่าสุดเลยนะ
ครับ
มันก็มีเรื่องราวของหนังทั่วทั้งโลกเลยกับรายได้ของเขา ห้าเรื่องเอ้ยเย้เย้เย้เอาที่ผมเห็นสามคน yes แล้วเอาละเพราะห้าเรื่องที่มีรายได้สูงสุดที่ยังไม่มีใครไปลบได้ห้าเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรอยู่ในกลุ่มนี้บ้างหรือไม่หนึ่งไททานิก อ่าหายเจอครับมันอยู่ในกลุ่มนี้หรือไม่สองจูราสสิกพาร์ค ดังๆทั้งสิ้นเลยครับสามครับ Star Wars Episode หนึ่ง
มัน episode
นะฮะเอาละครับสี่ครับ ไอ ดี โฟร์ ครับ อ่า ห้าครับ The Lord of the Ring The Lord of the Ring สามนะฮะหกครับ Transformer สาม อวตาร และสุดท้าย The Dark Knight โอ้ ปรึกษาหารือครับเอาให้เต็มที่จับเวลา
ผมว่าเนี่ยไททานิกใช่แน่นอนแน่นอน
ไททานิกใช่แน่นอนค่ะคิดว่าใช่
ไททานิกนี่คือมั่นใจอวตารก็ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ผู้กำกับเป็นคนเดียวกันด้วย
Jurassic Park
อวตาร
อวตาร Dark Knight
Jurassic Park เนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่ผมคิดว่าค่อนข้างเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าใช่
อ๋อมีโอกาสใช่ไหม
มีโอกาสใช่ครับ
ประเมินประเมินอยู่
Star Wars
Transformer
Star Wars นี่คือมันถ้ารวมมันหมดทุกภาคมันจะ มันจะเยอะไงแต่ถ้า episode one เนี่ย ผมผมว่าไม่น่าจะถึงมั้ง
Episode one
หลอดไม่น่า
หลอด
แต่หลอดเธอว่าได้
ไม่น่าไม่น่าไม่น่า
ประมาณนี้ก่อนนะ
ใช่
อ่ะงั้นลอง mark ดูก่อนถึงปัจจุบันนี้นะฮะฉายมากี่ปีกี่ปีไม่รู้ละถึงปัจจุบันนี้ห้าเรื่องอยู่ในนี้หรือไม่หนึ่งคุณเลือกอะไร
ไททานิกครับ
ไททานิกนะเอา mark ไว้ก่อนสองเรื่องอะไร
Jurassic Park ครับ
จูราสสิกพาร์คอ่าสาม
อวตารครับ
อวตารสามเรื่องนี้
แค่นี้นะครับ
นอกนั้นคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะไปดูข้างล่างนะข้างล่างนี่เขา yes เลยนะเพราะฉะนั้นเอาให้เต็มที่นะ แล้วก็คุยเต็มที่นะคุณเบียร์แล้วเดี๋ยวประเมินอีกทีหนึ่งแล้วก็กลับมาว่ากันนะจับไปแล้วครับ
ก็คือไอ ไอ ดี โฟร์ เนี่ยกับไอ Star Wars ไม่ใช่
อืม
ส่วน Lord of the Ring อ่ะไม่แน่ใจว่าใช่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
มันสามไงใช่ใช่
แต่ว่า Dark Knight อ่ะเออเห็นพี่ก็บอกว่า มันน่าจะใช่แต่ไม่ชัวร์
โอ้โหมี Dark Knight เข้ามาแล้วที่เหลือครับ
เออ ก็คือ Lord of the Ring กับ Dark Knight อ่ะไม่ชัวร์
ที่เหลือ
แต่ว่าไอซอนเนี้ยไม่ใช่อยู่แล้ว ไอ ดี โฟร์ กับ Star Wars Episode หนึ่งไม่ใช่
Transformer
ผมว่าไม่ใช่
Transformer
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่
ได้ไหมได้ไหมเข้าใจไหม
ผมก็
เอาหมดเวลา
The Lord of the Ring มันต้องเป็นภาคอื่นนะคะที่ไม่ใช่สาม
ใช่ ใช่มันน่าจะเป็นภาคหนึ่งมากกว่าครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ Star Wars
ส่วน Star Wars นี่ จะเป็นพวกรายได้รวมทุก episode น่าจะรายได้สูงสุดนะครับ ผมคิดว่าผมจะตอบตอบสามอันนี้แหละครับ
โอ้โหแปลว่ามั่นใจแล้วอ่ะโอเคตกลงจะตอบแล้วนะดูนะครับผู้ชมนี่คือเรื่องราวถ้าหากว่าใครที่สนใจเรื่องสถิตินี้หน่อยนะฮะจะรู้เลยว่าห้าเรื่องปัจจุบันนี้มันจะอยู่ตรงเนี้ย ถูกปุ๊บก็เอาพรีอุสไปเลย ตอบจริงแล้วนะครับหนึ่งเรื่องอะไรครับ
ไททานิกครับ
ไททานิกหนึ่งแล้วครับต่อไปครับมีไหมครับ
Jurassic Park ครับ
สองแล้วครับ
อวตารครับ
อวตารสามนะครับ ตรวจทานครับ <laughs> เอาอีกแล้วตรวจทานครับ
ผมว่าแค่นี้นะครับ
ดูนะฮะไม่เอาออกแล้วแต่แล้วนะ
แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาแล้วแต่เขา
โอเคไหม ยืนยันคำตอบไหม
ยืนยันครับ
ยืนยันคำตอบครับนี่มาจากเดิมเลยนะที่ส่งไปตั้งครั้งแรกแล้วเมื่อฟังจากข้างล่างซึ่งให้ข้อมูลกลับมาและคุณเบียร์ยิ่งเพิ่มความมั่นใจแล้วผมเอาแค่นี้ถูกต้องแน่นอนดูนะครับว่าสามแถบทองนี้ในทั้งหมดแปด สามแถบทองจะถูกหรือไม่ หนังที่ทำรายได้ทั่วทั้งโลกสูงสุดห้าลำดับแรกโอ้อยากรู้ว่าทำเงินเท่าไหร่มาดูเฉลยจริง ไอ ดี โฟร์ ไม่ใช่แน่นอนไม่ได้เลือกมาแปลว่าไม่ติดหนึ่งในห้าแน่นอนไม่ใช่นะเบียร์
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เลยคำตอบนะครับไม่ใช่นะเอาให้ได้ก่อนคำตอบนะครับมีคนมั่นใจ คำตอบนะครับคนมั่นใจต้องอย่างนี้ ถูกต้องนะครับ ไอ ดี โฟร์ ไม่บอกว่าได้เท่าไหร่แล้วแต่ว่าอยู่ลำดับที่ยี่สิบเก้าครับ อู้นู่นนะก้าไปนู่นเลยอ่ะได้มาแล้วหนึ่ง มาดู อันนี้บอกว่าไม่ใช่แน่ๆจากข้างล่าง Star Wars Episode หนึ่งไม่ได้เลือกมานะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องไม่ใช่ ดูที่จะเป็นอย่างไรหรือไม่ครับนะครับ ครับนะครับนี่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 คุณต้องมาเห็นหน้าเขาคนมั่นใจในปากจะห่อห่อแบบผมนี่แหละครับนะครับ ครับนะครับ ถูกต้องนะครับเอาละเอาละเอาละ เขายังได้มากกว่า ไอ ดี โฟร์ นะครับ Episode หนึ่งนี่ Star Wars อันดับ สิบหก
ไม่แน่
เอาละอันนี้ชูๆจากข้างล่างมาก็ยืนยันมั่นใจมาด้วยว่า สองเรื่องนี้ไม่น่าจะติดหนึ่งในห้าได้มาแล้วทั้งคู่เลยมา The Dark Knight ว่าไง
ไม่ใช่แน่นอนค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ละอย่างนี้ไม่ใช่ละ
นะเอาละครับ The Dark Knight คำตอบนะครับเข่าอ่อนแล้วพยุงเข่าขึ้นมาคำตอบนะครับได้ไปสองเหรอคำตอบนะครับ เบียร์เราต้องมั่นใจ เสียงอะไรอ่ะคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ เย้กอดกันกอดกันเข้าไปให้มีความสุขเออตบเข้าไปตบเข้าไป The Dark Knight นะครับก็ไม่ได้ติดหนึ่งในห้านะครับลำดับที่เท่าไหร่ สิบเนี่ย พูดนะกล้าเหมือนกันเลยสามนะครับ
ก็เยอะนะ
เรื่องต่อจากนี้ไปนะฮะเยียวยาหนึ่งหมื่นนะครับ วินาทีสำคัญนะครับถือกุญแจไว้แล้วนะครับที่รอคอยมาตั้งแต่ปลายปี
คิดว่าใช่คิดว่าใช่
จะรับไปสำหรับครอบครัวนี้หรือไม่นะครับสำหรับรถที่น้ำท่วมขนาดนี้เลยนะครับท่านผู้ชมคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ เอาละครับได้แล้วนะครับแจ็คพอตแตกแล้วนะครับ เยียวยาหนึ่งหมื่นนะครับมา เอาที่เลือกบ้าง ไททานิก เลือกมา คุณคิดว่าไททานิกลำดับเท่าไหร่
สอง
สองเลยแน่เอาสองเลยถ้าถูกหนึ่งหมื่นรับไปก่อนนะครับเยียวยา ลดน้ำท่วมกันนะครับนี่มาแล้ว กลับมาแล้วเยียกลับมาแล้วนะครับ แล้วพูดแล้วพูดแล้วพูดคำตอบนะครับคำตอบนะครับหนึ่งหมื่น ถูกต้อง โห แล้วไททานิกทำรายได้อันดับสองจริงๆปัจจุบันนี้ที่เราดูไปตั้งกี่ปีกี่ปีมาเนี่ยทำรายได้นะครับ
ได้หนึ่งหมื่นยัง
หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเหรียญ ถ้าเป็นบาทก็มหาศาลแล้วเหรียญนี่ก็คูณเข้าไปสิตีเท่าไหร่สามสิบคูณเข้าไป โอ้โหเอาละครับได้ไปแล้วสี่คำตอบนะครับเยียวยาไปเลยหนึ่งหมื่น เอาละ ไปให้ได้ไปต่อไป
โอเคนะ
โอเคแล้วนะโอเคเอ้ยเดี๋ยวโอเคไปต่อ
แล้วเขาบอกว่า
ไปต่อ
มั่นใจแล้วว่าทั้งหมดใช่
ต่อไปอะไรดี อวตารมั่นใจป่ะ
มั่นใจครับ
อันดับเท่าไหร่
หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ย พูดอีกแล้วนะ พูดอีกแล้วนะวาจาเป็นสิทธินะ เอาละครับมาอวตารถ้าถูกข้อที่ห้าแล้วนะครับมามาต่อนะครับ มาต่อนะครับ ถูกต้องนะครับ แล้วรู้หรือเปล่าอันดับที่เท่าไหร่
หนึ่งครับ
อันดับหนึ่ง อวตารนี่โอ้โห สองพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญ เออหนึ่งสองสามสี่ห้าเหลืออะไร The Lord of the Ring ภาคสาม Jurassic Park แล้วก็ Transformer สามอ่ะ Jurassic Park อันนี้เลือกมาถ้าถูกนี่คือหกแล้วนะฮะ เอาละครับประตูปริวัติจะเปิดหรือไม่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Jurassic Park จะเป็นหนังทำเงินติดลำดับห้าที่ยังค้างอยู่หรือไม่ครับตอบนะครับคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ
จริงเหรอ
Jurassic Park อันดับสิบแปดนะครับ
โอ้
อันดับสิบแปดนะครับ The Lord of the Ring สาม บอกยังไงก็ไม่ใช่ถ้าหากว่าเป็นเป็นภาคอื่นอาจจะเป็นไม่ได้ แล้วก็เลือกมาป่ะ ไม่ได้เลือก อันนี้แหละครับติดอันดับสี่ครับ โอ้โห The Lord of the Ring นี่ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านเหรียญเอ้ยภาคเดียวแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้โห Transformer สาม
ติด
ติดใช่
โห
อันดับห้านะครับ Transformer สามเฉพาะภาคนี้นะฮะ หนึ่งพัน กว่าล้านเหรียญนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านเหรียญครับ เฮ้ย
Transformer สามเนี่ยนะ
ไปทำหนังกันไหม อ่ะอวตาร สองพันเจ็ด ไททานิก หนึ่งพันแปดร้อย แฮร์รี่พอตเตอร์ภาคล่าสุด หนึ่งพันสามร้อย เลย The Lord of the Ring สาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า Transformer สาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ โอ้โหแต่ละเรื่องเป็นพันๆล้านเหรียญเลยอะ ระดับโลกระดับโลก
Sorry นะขอโทษนะ
พอได้นะเบียร์เอานะพอได้พอได้อีกหนึ่งทีมแล้วที่ยังไม่ได้ไปนะเอาขอบพระคุณด้วยครับ โอ้โห bye bye โชคดีนะครับโชคดีนะครับมา โอ้โห เราจะเอาให้แตกในเดือนนี้ให้ได้ครับท่านผู้ชมดูที่ว่าจะเป็นคันไหนครับมาพร้อมคันต่อไปมามาครับมาครับ โอ้โห
รถตู้คันนี้เป็นรถของคุณหนึ่งสุชาดาใช้ขับขายลูกโป่งมาแล้วทั่วประเทศแต่กลับต้องจมน้ำอยู่หน้าบ้านย่านลำลูกกาวันนี้เธอจึงยกครอบครัวทั้งพ่อแม่และสามีมาช่วยกันหารถคันใหม่ไปใช้งานแทนนั่นเองครับ
เขียนว่าอะไรเนี่ย ลูกชายจมมาเดือนแล้วอ๋อนี่เขาว่าลูกชาย
ลูกชาย
ฮะ
ลูกชายของลูกสาว
โอ้ลูกชายลูกสาว
อ่า
ตอนนี้นี่คือขีดที่โดนใช่ไหม
ครับผมครับเต็มฮะ
โดนน้ำท่วม
แนวนี้แนวนี้นะ
มีเต็มฮะ
ใช่
อยู่ในแนวนี้เลย
มีเต็ม
โอ้โหนี่ขนาดแบบตัวเขาใหญ่โตโมโหลานยังหนีไม่ไม่รอดเลยนะดูสภาพอ๋อนี่คือคราบที่เห็นเห็นอยู่เนาะ
ครับ มีหอยเชอรี่เลยฮะ
อ๋อนี่นี่นี่
หอยเชอรี่
เกาะจนเป็นหอยเชอรี่นี่ถ้าอยู่นั่นเองมันจะมีแอปเปิลองุ่นอะไรมาเพียบเลยนะเนี่ย
อ่า อาจจะมีเลมอนมาด้วย
เออ โอ้โหนี่สภาพ
ครับผม
นะอันนี้ก็คงจะต้องใช้ ตลอดเวลาอยู่ใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ตลอดนั้นก็
ใช่
อันนี้
ไม่ได้เลย
อันนี้เป็นเป็นตัว เป็นเครื่องมือหากินของลูกสาว
รถขายของครับ
อ๋อแล้วแล้ว
ตัวทำเงิน
แฟน
แล้วนี่คือลูกโป่งอะไร
ก็ขายลูกโป่งฮะ
อ๋อ
ครับเออลูกโป่งครับ
เป็นลูกโป่งอะไร
ลูกโป่ง
โป่งบาเย
อะลูกโป่ง
ลูกโป่ง
ลูกโป่งสวรรค์นะครับ
โป่งสวรรค์
สวรรค์ที่
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
เป็นรูปการ์ตูนนะครับ
เด็กๆอยู่ในงานอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหม แล้วในรถก็เยินเลยสิ
โอ้โห
ยืน
เละฮะ
ไม่ไม่เหลือ
โอ้โห
เละครับ
ตายแล้ว โอ้โห
ที่ขนาดยกหน้าลอยขึ้นแล้วนะครับเนี่ย
โอ้โหดูสภาพครับท่านผู้ชม เห็นกัน อันนี้ผมก็ทานโทษนะกลิ่นมันก็แบบมหาศาลทั้งสนิมทั้ง
มหาศาลครับผม
ครับ
อะไรที่หมักอยู่ข้างในนี้มันบึ้มออกมาเลยท่านผู้ชม
ยังไม่ทำเลยค่ะ
เพราะไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่จะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
มาสภาพเดิม
เจอตรงนี้เนี่ยบางทีเชื้อโรคเชื้อโรคอะไรต่างๆต้องระวังด้วยนะเดี๋ยวกลายเป็นว่าจะไปดูแลเขาเราก็ต้องนั้นอยู่ก็ต้องต้องต้องเก็บรักษา
ครับผม ครับผม ครับผม
ทำไม่ได้ทำแล้วเขาแพ้เป็นผื่นก็เลยเลิก
ความสะอาด ใช่ใช่ใช่ต้องระวังอ้าวใครจะเล่น
ให้คุณพ่อ
คุณพ่อ
ท่านแน่ลูกชาย คุณพ่อนี่ทีเด็ดนะเพราะฉะนั้นข้างล่างนี้ต้องส่งส่งส่งเสริมแต่สนับสนุนนะ
ครับ ครับผมเต็มที่
อ่าฮะ
คุณพ่อโอ่ง
โอ่งครับผม
แหมเอาโอ่งมาเลยมามามา เอาโอ่งมาตักเลยชื่อโอ่งน้ำไม่ท่วมได้ไงเนี่ยชื่อโอ่งเลยมาอยู่นี่มาอยู่นี่ก่อนเลือกเลยมาเลือกเลย True Move เอช สาม จี พัทหนึ่งสองสาม
อย่าบอกนะเลือกกระแตนะอย่าบอกนะ
สอง
เราเลือกไหมใครอยากได้ใคร
เอาขึ้นบินเลยสอง
เอามาคุณบินเลยไปแล้วมาไปแล้วมา
พี่โองได้ผมแน่พี่โอง
หมายเลขสอง
พี่โอง
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย มา
เจอกันมาเจอกันมา
มา เดี๋ยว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 
มามามา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอง
อ๋อ
อะไรเนี่ยอยู่ดี
ครับ
ขอบคุณครับ
มาทักทุกกันส่วนตัวมากเลย
อืมที่อุตส่าห์เจอ
โอ้โห โอ่งกับเจ้าของโอ่งเจอกันแล้ว
อันนี้ต้องได้แน่นอน
โอเค
เอ้าได้เจอกันเชิญครับ
เข้าประจำที่ ข้อนี้นะคุณโอ่ง
ครับผม
ถ้าไม่ถูกนะท่านผู้ชม